SUPERCHART อันดับที่ 5 ผู้บ่าวหลอยเมีย เบล นิภาดา
ผู้บ่าวลอย
ผู้บ่าวหลอยเมียของลูกทุ่งสาวเบลนิภาดาเรียกว่ามาแรงกระแสดีทุกแพลตฟอร์ม
เมียอยากเสียอยากปันสันใด ฮักเฮาเป็นไปบ่ได้
ทั้ง YouTube TikTok ยอดวิวก็พุ่งไม่หยุด
เดี๋ยวเมียอายสิมา ค่า
ทางด้านวิทยุก็ไม่ธรรมดาค่ะ
ลอยอยู่ลอยกินแมันแซ่บบักคัก
ล่าสุด on chart อันดับต้นๆทุกคลื่นกันเลยทีเดียวอย่างที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยซิงเกิลนี้ก็สะดุดหูคนฟัง
กะคะลำฟ้าคันใจมักอายกับไปปากับภรรยาสากล
กระหน่ำขอฟังแบบทุกชั่วโมง ส่งให้ซิงเกิลนี้เข้าไปยืนอยู่ในชาร์ต 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทย
เราเข้าปากได้
เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะเบล นิภาดาค่ะ ขอบพระคุณสำหรับกระแสตอบรับนะคะ ที่ทำให้เพลงผู้บ่าวหลอยเมียเนี่ยติดชาร์ตที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะ โอ้โห ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคนก็อยากจะอันดับแรกเลยนะคะ อยากจะขอขอบพระคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ผู้ที่คอยสนับสนุนผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกท่านนะคะ ครูบาอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะ ที่แบบคอย ให้คำแนะนำให้คำตักเตือนมาโดยตลอดเลยนะคะเบลก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพลง 90 ลูกทุ่งรักไทยทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับเพลงที่ติดชาร์ตทุกคลื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพลังรักจาก FC แฟนคลับแฟนเพลงที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ที่ทำให้เพลงผู้บ่าวหลอยเมียเนี่ยติดชาร์ตนะคะ เราไม่มีคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณจากใจจริง ๆ ค่ะ รักทุกคนมากๆเลยนะคะ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย